สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรานะคะ วันนี้คุณครูก็จะพา มาทำกิจกรรมแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สิ่งมีชีวิต จากคร่าวๆนะคะ สิ่งมีชีวิตรอบตัวเราก็จะประกอบไปด้วยพืชและสัตว์ แล้วก็รวมถึงมนุษย์ด้วยนะคะ ก็จะแยกออกเป็นสิ่งมีชีวิต เป็นพืชนะคะ สิ่งมีชีวิตเป็นพืชนี้นะคะ ก็จะแยกเป็นคือ สามารถเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง ไม่ได้ เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายด้วยตัวเองไม่ได้ นะคะ แต่ว่า สามารถหาอาหารด้วยตัวเองได้เนี่ยหาอาหารด้วยตัวเองได้ แต่เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายด้วยตัวเองไม่ได้ ส่วนสัตว์ มีข้อความจำกัดคือ หาอาหารเองได้ เคลื่อนที่เคลื่อนย้าย เคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้นะคะ ก็จะเป็นสัตว์ นะคะ สามารถหาอาหารเองได้ เคลื่อนที่เคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้ แต่พืชไม่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหว ด้วยตัวเองนะคะ สามารถหาอาหารเองได้นะคะ พืชสามารถหาอาหารเองได้ นะคะ แล้วก็สังเคราะห์แสงด้วยตัวเองได้ นะคะ ต่อมาให้นักเรียนเปิด มากิจกรรม 1.1 นะคะ 1.1 กิจกรรมที่ 1.1 นะคะ เปิดมาหน้านี้เลย กิจกรรมที่ 1.1 เขาบอกว่าคำถามก่อนทำกิจกรรม ให้นักเรียนทำคำถามก่อนที่จะทำกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ 1.1 หน้าที่ 10 ข้อ 1 คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนี้คืออะไร ข้อที่ 1 คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนี้ คืออะไร คือ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเราแต่ละชนิดเรียกว่าอะไรและมีลักษณะอย่างไรนะคะ ใจความสำคัญคำถามก่อนที่จะทำกิจกรรมนี้ นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจำกัดความของสิ่งมีชีวิต คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งมีชีวิต ที่อยู่รอบตัวของเรานะคะ ที่อยู่รอบตัวของเรา นะคะ คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนี้คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวของเราแต่ละชนิด มีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน และมีลักษณะ เป็นอย่างไร ข้อที่2นักเรียนจะสามารถ พบสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่น อะไรบ้างให้นักเรียนยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิต ที่เราพบเห็นในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็น พืชหรือสัตว์ก็ได้ สิ่งมีชีวิตตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพืช หรือสัตว์ก็ได้นะคะพืชหรือสัตว์ก็ได้5ชนิดมีอะไรบ้างให้ใส่มาเช่นคุณครูยกตัวอย่างเช่น สุนัข ไก่ ปลา พืชก็จะเป็น ต้นกล้วย เป็น ต้นมะลิ กอบัวหญ้า ยกตัวอย่างมา5ชนิดนะคะสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ในท้องถิ่นหรืออยู่ที่บ้านของนักเรียนมีอะไรบ้างที่นักเรียนพบเห็น ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็ได้ให้ยกตัวอย่างมา5ชนิดนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรม บริเวณที่สำรวจสิ่งมีชีวิตนักเรียนสำรวจที่ไหน ที่บ้านใช่ไหมคะที่บ้านก็ติ๊กที่บ้าน ตารางสิ่งมีชีวิตที่พบในท้องถิ่น สิ่งมีชีวิตที่พบเห็น คืออะไรบ้างสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ว่าจะเป็นพืช หรือสัตว์ก็ได้นะคะ หรือพืชก็ได้ พืชหรือสัตว์ สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนพบเห็นที่อยู่ที่บ้าน อย่างเช่น พบเห็นอะไร พบเห็นสุนัขก็วาดสุนัข วาดรูปวาดภาพสุนัข นะคะวาดภาพสุนัข แล้วก็ ชื่อสิ่งมีชีวิตคือ สุนัข เป็นจัดเป็นกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์สุนัขจัดเป็นกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์สุนัขเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้หาอาหารด้วยตัวเองได้คือกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ สุนัข คือกลุ่มสัตว์นะคะถ้านักเรียนว่าสิ่งมีชีวิตอะไรก็ให้นักเรียนติ๊กเป็นกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์นะคะให้นักเรียนวาดภาพพร้อมระบายสี เปิดมาหน้านี้ หน้าที่12นะคะวิทยาศาสตร์นะคะหน้าที่12สิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นของที่นักเรียนสำรวจ มีอะไรบ้างก็ให้นักเรียนเขียนชื่อมานะคะสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นนกต้นกล้วยสุนัขแมว ปลาต่างๆต่อมาข้อ2สิ่งมีชีวิตใดเป็นพืช สิ่งมีชีวิตใดเป็นพืชเช่น ต้นกล้วย ต้นมะม่วง อะไรอย่างนี้นะคะให้นักเรียนใส่มาสิ่งมีชีวิตใดเป็นสัตว์อะไรเป็นสัตว์ สุนัข แมววัว อะไร นก นะคะยกตัวอย่างมา1ชื่อ นะคะข้อละ1ชื่อ ข้อ4สรุปผลการทำกิจกรรม ได้ว่าอย่างไรเลือกคำที่กำหนดให้เขียนในช่องว่างให้ถูกต้อง กำหนดให้คือพืช คำว่าหลายชนิด และ ท้องถิ่น กำหนดให้คือพืช หลายชนิดและท้องถิ่น นะคะกำหนดให้คือพืชหลายชนิดและท้องถิ่น เติมลงไปในข้อความให้ถูกต้อง ข้อความเขาบอกว่าบริเวณต่างๆในจุดๆอาจพบ จุดๆๆและสัตว์จุดๆอาศัยอยู่ เราจะเติมอะไรลงไปได้บ้าง คำไหนลงไปได้บ้าง ในบริเวณต่างๆในไหนในไหน ในพืชหรือคำว่าหลายชนิดหรือว่าท้องถิ่น เราก็เติมคำที่เหมาะสมคือ ในท้อง ถิ่น อาจพบอะไรอาจพบ พืช อาจพบพืช และสัตว์ นะคะ หลายชนิดอาศัย อยู่นะคะก็จะเป็นข้อความที่สมบูรณ์ หลายชนิด อาศัยอยู่ นะคะ ข้อความที่สมบูรณ์คือ บริเวณต่างๆในท้องถิ่น อาจพบพืชและ สัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ ต่อมา พืช เป็นผู้ผลิต พืชเป็นผู้ผลิตทำไมเขาถึงบอกว่าพืชเป็นผู้ผลิต เพราะพืชสามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ เมื่อมีน้ำแสงและอากาศ นะคะ พืชสามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ แต่เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายด้วยตัวเองไม่ ได้นะคะ เมื่อมีน้ำและแสงและอากาศนะคะ พืชก็จะสามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ หาอาหารด้วยตัวเองได้นะคะ ส่วนสัตว์ พืชถึงเป็นผู้ผลิตนะคะ พืชถึงเป็นผู้ผลิต เพราะพืชสามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ ส่วนสัตว์เป็นผู้บริโภค เป็นผู้บริโภค เพราะอะไร เพราะสัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้นะคะ คอยแต่จะไปหากินของคนอื่น หาทานของคนอื่น สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ แต่พืชเป็นผู้ผลิต พืชสามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ นะคะ สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารได้ ต้องกินพืชต้องเป็นคนไปกิน เป็นผู้บริโภค หากินแต่ของคนอื่น หากินแต่ของตัวคนอื่น หรือกินสัตว์กินทั้งพืช กินทั้งสัตว์ เป็นอาหาร เพราะสัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ แต่เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้ นะคะ พืชเป็นผู้ผลิต สามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ แต่เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวด้วยตัวเองไม่ได้ ส่วนสัตว์เป็นผู้บริโภค ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้นะคะ ใจความสำคัญของสิ่งมีชีวิตพืชและสัตว์มีดังนี้ ต่อมา พบกับกิจกรรม การเรียนรู้ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา นะคะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา ข้อที่1สังเกตรวบรวมข้อมูล แล้วระบุชื่อพืช โดยเลือกตัวอักษรเขียนลงใน วงกลมใต้ภาพให้ถูกต้อง มีข้อความอยู่ในกรอบสีเขียวกำหนดให้เป็นชื่อพืชต่างๆนะคะ ชื่อพืชต่างๆ แต่เขาจะกำหนดรูปภาพให้ แต่ให้นักเรียนเติมชื่อพืชลงในข้อความลงในวงกลมให้ถูกต้อง โดยใส่สัญลักษณ์ A B C D E และ F นะคะ ตัวอย่าง A ต้นดาวเรือง A ข้อความ A คือต้นดาวเรือง B ต้นข้าวโพด นะคะ ต้นข้าวโพด B คือต้นข้าวโพดC ต้นมะม่วงC ต้นมะม่วงนะคะ D ต้นสับปะรด ต้นสับปะรด E ต้นมะพร้าว F ต้นบัว ต้นบัวหรือกอบัว นะคะ ดูรูปภาพ รูปที่หนึ่ง คือรูปอะไร ต้นมะพร้าวไหนข้อความไหนสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษตัวไหนที่เป็นสัญลักษณ์เรียกแทนต้นมะพร้าวคือ E นะคะ E ก็เติม E ลงไปสับปะรด สัญลักษณ์อะไรภาษาอังกฤษสัญลักษณ์อะไรคือต้นสับปะรด ภาษาอังกฤษตัวไหน D D ใช่ไหมคะ D คือต้นสับปะรดนะคะ ให้นักเรียนดู คำที่กำหนดให้นะคะ เอาตัวภาษาอังกฤษนี้มาเติมนะคะ เติมชื่อของ ต้นพืช ระบุชื่อของต้นพืช นะคะ ที่เขากำหนดรูปภาพมาให้นะคะ ข้อที่2สังเกตและวิเคราะห์ภาพแล้วระบุชื่อสัตว์ให้ถูกต้อง เมื่อกี้เราระบุชื่อพืชแล้ว ต่อมาให้ระบุชื่อ ของสัตว์นะคะ โดยที่ ตัวอย่างกำหนดรูปภาพมาให้ ให้นักเรียนนำชื่อสัตว์ต่างๆมาระบุชื่อให้ถูกต้องว่าภาพนี้คืออะไร นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านกรอบชื่อสัตว์ต่างๆให้ฟังและให้นักเรียนเลือกเติมให้ถูกต้องนะคะ 1 นก นออกอนก 2 ปลา ปรอาปลา 3 ผีเสื้อ ผออีผี สอเอือเสือไม่โทเสื้อ ผีเสื้อ 4 ลิง ลออิงอลิง 5 เป็ด ปอเอะดอเป็ด 6 กระต่าย กรออะกระ ตออายอตายไม่เอกตาย กระต่าย นะคะ คุณครูอ่านเป็นตัวอย่างให้ฟังนะคะ และให้นักเรียนเลือกเติมชื่อ ระบุชื่อของสัตว์ ที่เขากำหนดมาให้ให้ถูกต้องนะคะ ระบุให้ถูกต้อง ต่อมา ถัดมาเลยค่ะ ที่3วาดภาพ และระบายสีพืชและสัตว์ในท้องถิ่นที่นักเรียนรู้จักและชื่นชอบ มาอย่างละ1ชนิด ระบุชื่อ และจัดจำแนกว่าเป็นพืชหรือสัตว์นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพในกรอบนี้ นะคะ วาดภาพในกรอบนี้ก็จะมี2ภาพ 2กรอบ 2ข้อความนะคะ 3.1 และ 3.2 นะคะ สมมติว่าคุณครูจะวาด ต้นกล้วย คุณครูก็วาดต้นกล้วยมา ปึ๊บ วาดต้นกล้วยแล้ว และระบายสีให้สวยงาม ชื่อพืชที่วาดคือ ต้นกล้วย นักเรียนอาจจะวาดพืชต่างๆก็ได้นะคะ พืช ที่ไม่ใช่ต้นกล้วยก็ได้นะคะ ถ้านักเรียน อยากจะวาดเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นพืชนะคะ พืชต้นกล้วย จัดเป็นกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ กลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์คะ กลุ่มพืชก็จะวาดและระบายสี ต่อมา คุณครูก็จะจัดเป็นหมวดสัตว์บ้าง เมื่อกี้พืชแล้ว เป็นหมวดสัตว์ วาดอะไรดีนะ ปลา สมมติว่าคุณครูวาดปลา ถ้านักเรียนอยากจะวาดสัตว์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่ นักเรียนสำรวจในอยู่ที่บ้านของนักเรียนนะคะ ก็วาดมาวาดภาพปลามา พร้อมระบายสีแล้วก็จัดเป็นกลุ่ม พืชหรือสัตว์คะ จัดเป็นกลุ่ม สัตว์นะคะ เพราะว่าไม่สามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ เคลื่อนที่เคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายด้วยตัวเองได้จัดเป็นกลุ่มสัตว์นะคะให้นักเรียนทำถึงหน้าที่ 17 นะคะ พร้อมระบายสีแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ